นี่คุณย่าซื้อของให้เล่น ของเล่นให้เล่น มีอยู่สองอย่าง ตกเบ็ด คอยดูตกได้ไหม ดูสิ เอาโชว์ด้วยนะ ถ้าตกได้เอาโชว์ด้วยนะ ได้ ได้ เกือบแล้ว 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 เอาไหน อ้าปากกว้างๆ เอาลองดูสิ <laughs> เก่ง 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 ได้แล้วหนึ่งตัว ต่อ ได้ไหม ได้ไหม ได้ยัง ได้ยัง ได้แล้วสองตัว เร็ว ได้แล้วสามตัว เริ่มเก่งแล้วลูก เริ่มเก่งแล้ว เริ่มเก่ง เริ่มเก่ง ใจเย็นๆ มืออย่าสั่น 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 ไหนนะ ได้ ได้ เดี๋ยวรอให้มันงับปากก่อน รอให้มันงับปากก่อน เอาไหน อ้าปาก รอแป๊บนึง อย่าเพิ่งเอาขึ้น อย่าเพิ่งเอาขึ้น ให้มันงับก่อนลูก เออ ให้มันงับปากก่อนเด้อ อันน่ะ ใส่ ใส่ เอา ได้ยัง เอาสีเขียว เอา ให้มันงับก่อนลูก เอาเร็ว เอาให้มันงับก่อน เอาเร็ว เออ นั่นแหละ เอาใส่ให้ถูก เออ รอให้มันงับก่อน รอให้มันงับก่อน ค่อยเอาคืน <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ยเนาะ เอา มาเล่นได้สองอย่าง แบบทุบก็ได้ อันนี้ก็ชอบแบบตกเบ็ดเนาะนายเนาะ เอามืออย่าสั่น เออ รอ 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 เดี๋ยวรอสิ รอ รอ รอให้มันนั่นก่อนเร็ว รอ รอให้มันงับก่อนนะ เอาสีเขียวอ้าปากแล้ว เอาลง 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 จับเลย <laughs> เอาใส่ปาก ใส่ปาก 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 เอาอ้าปากแล้วนั่นน่ะ อ้าปากแล้ว <laughs> มันจะ <laughs> อันนี้เล่นได้นานมากเลย แสดงว่าชอบ เมื่อยแล้ว เออ เอาใส่อีก เอาใส่อีก เอาใส่อีก